ตัดสินใจไม่ถูกนะฮะ พี่น้ำพึ่งช่วยผมเลือกกรอบแว่นให้พี่สาวผมหน่อยสิครับ
พี่มีอยู่ในใจพอดีเลยนี่อันนี้พี่ว่าก็ดูดีนะ
อืมผมก็ว่าสวยดีครับถ้างั้นผมเอาอันเนี้ยครับแล้วก็เอาเลนส์แบบที่ได้คุยกันไว้อะครับ
เลนตามที่คุยกันไว้เลนแบบไหนล่ะคะ
อ๋อคือผมเลือกเลนส์ progressive เฉพาะทางครับเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสายตาตามอายุอะครับเป็นเลนส์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานในระยะใกล้เหมาะสำหรับการอ่านหนังสือหรือทำงานเอกสารบนโต๊ะทำงานรวมถึงการใช้งานคอมพิวเตอร์ให้มุมมองในการอ่านหนังสือที่กว้างและลึกกว่าเลนส์ชั้นเดียวและไม่ต้องเสียเวลาในการปรับสายตาครับไม่ทำให้เกิดการแปรปรวนของภาพใส่สบายทำให้ไม่รู้สึกวิงเวียนศีรษะและไม่รู้สึกล้าเมื่อต้องใช้สายตาเป็นเวลานานครับ
ดีเลยจ้ะพี่จะได้บอกเพื่อนพี่นะให้ตัดแว่นแบบนี้บ้างเพราะว่าเขาอะทำงานเอกสารตลอดทั้งวันเลย
อื้อหือดีเลยครับพี่ผมเองผมว่าจะตัดแบบนี้ไว้สักอันนะครับเพราะช่วงนี้งานยุ่งต้องนั่งดูเอกสารทั้งวันแถมยังต้องนั่งทำคอมพิวเตอร์ทั้งวันด้วยครับ
เหรอ โห เนี่ยไม่แน่ล่ะหน้ายุ่งที่แท้ก็งานเยอะเนี่ยเอง
โอ้แสดงว่าหน้ายุ่งด้วยงานก็ยุ่งด้วยมันออกอาการใช่ไหมครับ
อืม ใช่ เออ
โอ้แหม่
งานเยอะหน้ายุ่ง
เก็บอาการไม่เป็นนะฮะ
นี
<laughs> สงสัยต้องตัด่วันนี้แล้วมั้งเนี่ยฮะ
สนับสนุนรายการโดยห้างแว่นท็อปเจริญ